ไหวอยู่มั้ง ไหวแหละ เอาดิเพื่อน <laughs> ไอ้เบิร์ดโอเค ขอเขาวงลุยอีว่าได้บ่ ตีบโดนแย่แล้ว ดูเลือดแป๊บ ไหวปะ กราบสวัสดีครับอยู่ผม สิบสี่เค นะครับ วันนี้ก็มา solo rank อีกเหมือนเดิมครับผม สมุทรีมหาสิบสี่ดาวครับ solo rank แบบเงาเงาครับชนเล่นกับอีลินนะ อ่าเนี่ยเป็นลาวิลยืนเล่นครับผม รุ่นครับไอเทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไปให้นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้จับเลยลาวิล หรือว่ามันจะเป็นตัวไกลครับผมในแรงซูทีม แหวนแหวนครับเอลซูผมมา พลังแฝงเขาดูดีกว่านะครับเขาเป็นทรายแบบ โจมตีนะนกกระตอกกิ่วเขา มาล็อกเก็บงานสวยยัด โอ้มันจะโดนดัก อ่าลืมบอกนะครับทริคเล็กๆน้อยๆนะ ยิงสามทีธรรมดาก่อนนะครับค่อยกด skill หนึ่งนะครับ สวยแต่อีกบ่เนี่ย ประกล้าไปเคลียร์ wave นะครับ กลัวโดนนะ เสีย wave หนึ่งตัวเสียนกด้วยโหแย่จัง ยิงสามทีก่อนครับค่อยกด skill หนึ่งนะเน้นแรงนะ โดนไล่จนตุ๋ยเลย หล่อเสือนะครับเรา มันรู้อ่ะ โดนทันทีนะ อาจจะไม่ได้เดินนะ รับก่อนครับผม อาจจะได้ละดูแบบ เดือดกันจัง อู้แรงอะอีลินก็ยังเป็นอีลินในวันยังค่ำแรงแล้วไงอะครับ <laughs> ชกเพื่อเลยโคตรห้าผมล็อกหัวครับแรงแล้วไงสินมาสี่ตัวแล้วครับไม่มียังร้ายครับลาวิวต้นเกมขอแค่ที่โดนมันเรียกใส่ผมเลยอะโบกสองสยองกึ๋มฟิกออกได้ละกันหลอดเฉยเดี๋ยวมาใหม่อีกรอบอ๋อเป็นวัดครับผมเห็นไหนบ่เนี่ยเพื่อเพื่อนอยากเล่นอืมบ่โดนโอ้มันเหนียวหกเลยอะผมยังเหนียวหาอยู่เลยสวยไล่มาทำไมครับต้นเกมเบานะครับอีลินถ้าเกมออนนี่แทบมันตีบ่เข้าไผเลยนะครับขอเสียมันหลายครับขอดีมันก็หลายเหมือนกันนะเป็นตัวเทรดเล่นได้ดีนะเนี่ยหนึ่งหนึ่งนี่แบบชนะกับทุกตัวนะมั้งป้อมกันนะครับผมหัวใจเคลลี่ดาบพีก็ยังบ่ได้เลยผมยังยังบ่หาวดีกว่าชนะเล่นก็โอเคนะครับอยู่เลื่อนหาเงินมากันละกันโอ้เป็นหวัดครับทุกคนกินข้าวเปียกมาแบบเผ็ดเลยอันตีมีนะในเล่นกันเนี่ยข้างบนเนี่ยโอ้ยโดนก่อนเลยอะโดนกลางบนโดนนะแต่เคี่ยวเว็บเสร็จแล้วสวยจัดเคลียร์กลางให้เมียนเลยนะครับให้เมียนรับบนนะแล้วเรากลับไปแอบแท็กบนหน่อยละกัน ไอ้นั่นดอด้วยได้คล่องด้วยโอ้สุดจัดเลยไฟเนี่ย ต้องฟิกไปซอยครับควรดาเมจขานี่ได้อยู่ แรงจังครับน้องอ้อยโอ้โหเก็บสามเลย อะไรอะไร อะไรครับอะไรครับ <laughs> หิวน้องอ้อยจัด อยากรวยอะดิ อันที่เพื่อนนะ โอ้โดนด้วย ช็อกด้วยปาดโอ้ตายนิดเดียว มาดีนะครับเฮาตาเนี่ยเป็นตัวเลดนะต้นเกมเป็นเกมนำด้วย ชิวนะครับ อาจจะโซโล่คิวได้นะห่างกันสองวิวอันตีไปแล้วด้วย บ่มีฟิกตุยบอกเลย เอ้าบ่ตายได้ไง โอ้โหคนจะตายคงเป็นผมแล้วล่ะ บ่รอดครับทุกคนโอ้โห บ่รู้มาไง ช่วย น้องอ้อยตึงจริง ดูดเลือดเทรดเลยละกัน คล่องมาเพื่อน เอาดิมาแข่งดีครับผมบ่ไหวเลย เพื่อนมันจะล่างไปแล้วนะไฟเมื่อกี้เนี่ย โดนใครเนี่ย ก็ได้ยิงครับผม สวย เอรันดอร์น่าจะอยู่มังกรนะ โอ้โหโปกสกิลสองอันเกือบตายเลยเลยเลือดใหญ่ อืมหนึ่งหายังเลี่ยงอะลิเลีย เรียบร้อยโหนโหนชนหมดหลอดครับ ลุยเกิดนะ ผมหาดูดใหญ่ก่อนละกัน แบบยืนแหลกเลยอะไรเงี้ย เอาคนละตัว ไหวอยู่มั้ง ไหวแหละ เอาดิเพื่อน <laughs> ไอ้เบิร์ดโอเค รอซื้อรอซื้อ เอลันดอร์บนาไว้ครับผมนะ ตีอัดอัดหนาเลย โอ้โห มันไหวครับ แต่แรงอยู่นะผมวะ อื้อหือ โดนพลังแห่งทารอน น่าจะจบแหละ โอ้โหแรงจริงน้องอ้อย มาตายด้วย ของร่วมสามเหลี่ยมด้วยว่าใช่นะ มาจบได้ไง อย่ามามังกรก่อนนะผม มาดิ โซโลคิวเลยครับ โอ้กว่าจะตาย เอลันดอร์มากวนด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวจอกอเจอกันเลยสกัดเนี่ย ตัวทานที่หลวงผม เอาลูอีนี่ก่อน โอ้มันสูนเอาอันนี้อะ ทำเวียบก่อนละกันผมส่งบอดีเลยเสียของเลยอะ อินดอร์เก็บซองเลยเลย ก็เกิดครับสิ่งสุดท้าย ขอเขาวงลุยอีว่าได้บ่ ตีบโดนแย่แล้ว ดูเลือดแป๊บ ไหวปะ สวย <laughs> เมื่อกี้นี่จะรั่วจะเขาวงลุยอีโคตรห่าเลย ตึงจริงอ่อยคนเนี้ย ดอเกิดมาบรินเลย ประมาณนี้นะครับ ลาวิวนะ กินเล่นแบบตึงๆครับ บ่ตายในเล่นนะ มาตายดอกเล่น <laughs> แหลมจัดนะช็อตนั้นผมคิดว่าจะขายลิ้นไหนอะ บ่ไหวอะ ดาเมจขาดครับ ผมขึ้นดูเลือดมาก่อนนี่แหละ เสียเงินไปกับดูเลือด ตึงตึงตึงกันทุกคนเลยตอนนี้ แอดซิดไลท์ก็โล่มอีกโหโมโห ดาเมจมันเบาครับ บับดาเมจมาเนี่ยนาเล่นจัดเลยครับลาวิวเนี่ย อีลินกำลังจะแรงเลย ไปเลยครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดตะลิงกดแชร์ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามเลยนะครับเดี๋ยวมาโซโล่แรงให้ดูอีกนะครับคลิปหน้านะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมเจอกันครับเจอกันเจอกันครับไปละ